นี่ทุกคนรู้หรือยังครับว่า Gemini ใหม่เนี่ยมี Storybook นะ เราสามารถสร้างหนังสือนิทานเสียงนะ บอกเลยว่าทำฟรีด้วยนะครับทำไงมาดูกันเลย
ก็ใครที่ติดตามคอนเทนต์ช่องผมอยู่นะ และเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ รบกวนให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กด See First ช่องนี้กันไว้ด้วยขอบคุณจ้า
ช่วงนี้นี่ Gemini นี่ออกฟังก์ชันใหม่ๆตึมเลยนะครับ อย่างล่าสุดนี้ก็มี Storybook นะ จิ้มไปตรงเมนูนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอคำว่า Storybook นะครับ หรือนิทานเราสามารถแต่งนิทานได้เลยนะครับ อย่างผมเนี่ยก็จะแนบไฟล์เป็นหลานผมเองนะครับ โดยหลักๆ เราก็จะได้ตัวเอกเป็นแบบนี้ หลักๆ เราก็จะป้อน prompt ลงไปได้เลยนะ อย่างผมเนี่ยแนวๆแบบว่าแบมแบมแบบการเรียนตกเพราะทำกิจกรรมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้เขาแต่งเป็นนิทานออกมา รอแป๊บนึงก็จะได้ออกมานะครับ เราสามารถที่จะกดเปิดแล้วก็สามารถที่จะ listen เพื่อฟังต่อไปได้นะว่านิทานจะเป็นยังไง
แบมแบมกับความพยายามที่หนึ่ง แบมแบมเป็นเด็กหญิงร่าเริงที่รักการทำกิจกรรมทุกอย่าง
เอาเป็นว่าขอข้ามไปตอนจบเลยแล้วกัน มันก็จะเป็นแบบนี้
และแล้วผลสอบก็ประกาศ แบมแบมได้ที่หนึ่ง เธอดีใจมากที่ความพยายามของเธอไม่สูญเปล่า เธอรู้ว่าการรักษาสมดุลคือสิ่งสำคัญที่สุด
โดยนิทานเนี่ยเรายังสามารถที่จะกดแชร์นะครับ ส่งเข้าไปยังกรุ๊ปไลน์ต่างๆ ต่อไปได้อีกด้วย